คุณรู้ไหมว่าการแยกขยะมันดียังไง
คุณรู้ไหมเศษอาหารต้องทิ้งยังไง
แล้วคุณรู้ไหมทำไมเราถึงต้องทำเรื่องนี้
ที่เราทำเรื่องนี้ก็เพราะว่า เนื่องจากทุกคนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการแยกขยะทำให้ยังแยกขยะและเศษอาหารอย่างผิดวิธี
ค่ะ เป้าหมายของโครงงานของเรานะคะ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับขยะอินทรีย์และการแยกขยะค่ะ เพื่อชักชวนให้ทุกคนมาร่วมกันทำปุ๋ยหมัก และแยกขยะให้ถูกต้องค่ะ
ซึ่งวิธีการของเรานั้นนะคะมีอยู่ด้วยกัน 5 step ค่ะ step แรก สร้างเพจขึ้นเพื่อให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับขยะทั่วไปแล้วก็ขยะอินทรีย์ step ที่ 2 ก็คือแนะนำแนวทางการทิ้งขยะอินทรีย์ที่ถูกต้องนะคะ step ที่ 3 แนะนำแนวทางการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ step ที่ 4 แนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมัก และ step ที่ 5 เชิญชวนบุคคลทั่วไปมาร่วมกิจกรรมแคมเปญแยกแลกปุ๋ย โดยนิยามของเราก็คือแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยน
คุณอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าผลมันเป็นยังไง ผลที่ได้คือสิ่งนี้ครับ
ซึ่งการประเมินผลของพวกเราได้มาจากนี่เลยค่ะ หนึ่งก็คือการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ โดยผู้สนใจเข้าร่วมร่วมทำปุ๋ยหมักไปพร้อมกับพวกเรา และถ่ายรูปอัปเดตทุกสัปดาห์นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นค่ะ เพราะพวกเราได้อัพวิธีทำไว้ 2 วิธีในเพจของพวกเราแล้วค่ะ 2 นะคะ เป็นกิจกรรมแยกขยะก่อนทิ้งนะคะ โดยผู้สนใจจะถ่ายรูปตัวเองขณะทิ้งขยะ โดยมีการแยกขยะอย่างถูกวิธีก่อน และกิจกรรมที่ 3 นะคะ เป็นกิจกรรมกระดานบิงโกทดสอบความรู้ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมติดแฮชแท็กแยกแลกปุ๋ย challenge เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วส่งข้อความมาให้พวกเราทราบทางเพจ IG ค่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าโครงงานของเราเนี่ยสร้างอะไรบ้าง 1. สร้างบุคคลค่ะ ผู้ทำโครงการและผู้ร่วมโครงการของเราเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีขึ้น แล้วก็มีนิสัยที่ดีขึ้นในการแยกขยะนะคะ
สร้างที่2นะคะ สร้างประเทศค่ะ เมื่อชุมชนช่วยกันแยกขยะ ช่วยกันจัดการขยะแล้วเนี่ยประเทศก็สามารถลดงบประมาณในส่วนนี้เพื่อไปพัฒนาในส่วนอื่นได้ รวมถึงนะคะลดงบประมาณเรื่องสาธารณสุขด้วยนะคะ
สร้างที่ 3 ก็คือสร้างโลกนะคะ เมื่อแต่ละประเทศเนี่ยมีการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะช่วยลดปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาภาวะโลกร้อนที่เราพบเจอกันอยู่ในปัจจุบัน เมื่อปัญหาภาวะโลกร้อนลดลงนะคะ ปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ก็จะลดลงตามด้วย ยังไม่พอนะคะ โครงการของเราเนี่ยก็ยังบรรลุเป้าหมาย SDG ด้วยกันถึง 3 เป้า
เป้าหมายอันแรกก็คือเป้าหมายที่ 12 Responsible Consumption and Production เป้าหมายที่ 13 Climate Change Action และเป้าหมายที่ 15 Life on Land ค่ะ
คุณก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า โครงงานของเราได้ให้อะไรกับคุณบ้าง แค่คุณปรับ โลกก็เปลี่ยน พวกเราปรับแล้ว แล้วคุณพร้อมที่จะปรับหรือยังครับ